ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเตรียมตัวรวยค่ะ มีหลายๆอย่างค่ะ ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจนะคะ ได้มาแชร์มาแบ่งปันกันมากมายค่ะ ว่าคุณควรจะเตรียมตัวยังไง หรือว่าคุณเป็นแบบไหน ถึงจะเรียกว่าคุณใกล้จะรวยแล้ว มีหลายๆหัวข้อนะคะ แต่วันนี้เราหยิบกันมาแค่ ห้า ข้อนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกันก่อน บางเรื่อง บางข้อคุณอาจจะมีแล้ว แต่ว่าบางเรื่องเราก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเตือนค่ะ ถ้าคุณยังขาดคุณก็แค่เสริม แค่เติมให้มันเต็มนะคะ เตรียมตัวรวยไปด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรทั้งสิ้น ทุกๆเรื่อง ทุกๆอย่าง คุณดูก่อนค่ะว่าคุณถนัดไหม คุณมีความรู้หรือเปล่า การที่เราจะลงทุนในทุกๆเม็ดเงินนะคะ เราต้องรู้ค่ะว่าถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ คุณเสี่ยงต่อการขาดทุน คุณเสี่ยงต่อการล้มเหลว เพราะฉะนั้นความรู้มากมายเลยค่ะที่คุณสามารถหาได้ ต้องเตรียมตัวเองก่อนนะคะว่าถ้ารู้จริงถึงลงทุน ถ้ายังไม่รู้จริงก็ไปศึกษาให้แน่ใจก่อน ยิ่งเฉพาะถ้าเรามีความถนัดในเรื่องไหน แล้วคุณคิดว่าสิ่งนั้นคุณสามารถทำมันได้ดี ตรงนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์จากการที่คุณลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสังเกตไหมคะ ปัจจุบันนี้นะคะ แม้กระทั่งเราอยากขายอาหาร อยากขายก๋วยเตี๋ยว อยากขายข้าว ถ้าคุณไม่มีความรู้ คุณยังต้องลงทุนซื้อสูตรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราแน่จริง ก็ใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ให้เราเก่งเรื่องนั้นก่อน ข้อที่สองนะคะ คุณต้องรู้เรื่องของการบริหารจัดการเงินค่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรคะ ถ้าเรามีเงินก้อน เรามีรายได้อย่างดี แต่เราไม่รู้จักการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นการออมเงิน การใช้เงิน คุณจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้อย่างดีค่ะ คุณจะรู้ว่าเมื่อคุณได้มาแล้วคุณจะจัดการยังไง หรือว่าการเอาเงินฝากธนาคาร ฝากเฉยๆ ได้ดอกเบี้ยยังไง หรือควรจะเอาไปลงทุน เพราะฉะนั้น โค้ช Enjoy ไม่ใช่คนที่เป็นกูรูเรื่องนี้นะคะ แต่จะชี้แนะว่ามีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เป็นโค้ชในเรื่องของเงินสอนไว้ดูไว้ เราจะมาบอกแค่ว่าคุณต้องรู้เรื่องของการออมเงิน เรื่องของการบริหารจัดการเงินค่ะ และข้อที่สามนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาค่ะ เราทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคะ การบริหารจัดการเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าเรื่องส่วนตัว จะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ถ้าคุณบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีทั้งหมด แต่ว่าสุขภาพของคุณไม่โอเคเลย คุณเจ็บป่วยแล้วคุณจะใช้เงินตอนไหนล่ะคะ การจัดการบริหารเวลาเป็นเรื่องของการดำเนินการว่าวันหนึ่งคุณจะต้องใช้เวลาพักผ่อนด้วย และคุณจะต้องลงแรงในการทำงาน แต่จะทำยังไงให้คุณมีทางลัด ให้คุณใช้เวลาได้ดีและเป็นประโยชน์สูงสุด ตรงนี้เช่นกันค่ะ คุณอาจจะหากูรู หรือว่าหาข้อมูลสนับสนุนว่าคุณควรจะแบ่งเวลายังไง ถ้าคุณไม่มีความรู้ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่คุณมี คุณสามารถที่จะทำมันให้ดีที่สุด ในขณะที่คุณก็ต้องดูแลร่างกายตัวเอง และก็จิตใจตัวเองด้วยนะคะ อย่าเครียดมากไป แล้วก็อย่ามุ่งมั่นไปในทางใดทางหนึ่งจนลืมสุขภาพของตัวเอง และข้อสี่นะคะ คุณต้องมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และหาแรงบันดาลใจในการที่จะไม่หยุดนิ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่ากำลังพยายามตรงนั้นอยู่ คุณสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ และตัวคุณเองก็จะต้องมีแรงบันดาลใจเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ของคุณไปต่อเนื่องนะคะ คุณจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ และข้อสุดท้ายข้อห้าค่ะ คุณต้องมีทัศนคติของการแบ่งปัน สังเกตไหมคะว่าในตอนนี้ในขณะที่โลกเรานะคะ มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ล้วนออกมาแบ่งปัน แล้วก็มาแชร์ความรู้เพื่อที่จะให้คนอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ได้มาความได้ได้ความรู้จากสิ่งที่เขากำลังแบ่งปันเรา ซึ่งเป็นส่วนที่เราขาด เขารู้เขาถึงแชร์ได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้มาก คุณเป็นคนให้ แสดงว่ายิ่งให้คุณก็จะยิ่งเก่ง คุณพัฒนาตัวเองได้จากการให้คนอื่น เห็นไหมคะว่า ห้า ข้อตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ มันก็จะเป็นเส้นทางเป็นบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ถ้าคิดว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นได้ คุณเริ่มเลยนะคะ โค้ชเอนจอยให้กำลังใจทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็ในระหว่างทางขอให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ